ว้าย นะครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาครับ บ่าวอุบลเพิ่งมาตะเลียงแบ่พี่น้อง หนาวครับพี่น้องหนาวครับหนาวครับ เฮ้ย คอกคอกคอก ไอ้พี่น้อง บรรยากาศฟ้าลงฝนตกเนาะครับ นี่ครับผม เห็นเนาะครับพี่น้อง บ่าวอุบลวัสิอัดบรรยากาศตอนไปเลี้ยงก็คือสิบ่ได้ดอกครับเพราะบ่าวอุบลยางบีดขอกไปหน่อยหนึงฝนตกครับพี่น้อง บรรยากาศเลี้ยงแพะหน้าฝนของบ่าวอุบลเนาะครับ เห็นเนาะครับ บรรยากาศทั้งนอก ครับพี่น้อง บ่าวอุบลพามาเบิ่งแพะมื้อนี้พี่น้อง ฝนก็ตก ครับ นี่ก็จะเป็นแพะพันธุ์ไทยของเราเนาะพี่น้อง ก็มีแพะ หลายเจ้านำกันเนาะครับ บ่าวอุบลก็ได้ไปเลี้ยงมา แต่แรกบ่าวอุบลว่าสิบ่เพิ่นออกไปดอกครับเพราะว่าฝนตก ปรากฏว่าพอบ่าวอุบลเปิดประตูได้แล่นตากฝนออกไปเลยครับ ไปเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่งพุ่นบ่าวอุบลก็เลย ย่างนำเพิ่นไปเนาะครับ ไปนั่งเฝ้าอยู่ประมาณ โดนเติบแล้วครับพี่น้อง จนเพิ่นอิ่มพุ่นละบ่าวอุบลจั่งได้มานะครับ บรรยากาศเลี้ยงแพะ พื้นบ้านยามฝนเฮากะ ถามว่าเพิ่นทนบ่ บอกกับบ่าวอุบลเนาะครับสำหรับบ่าวอุบลก็ว่าเพิ่นทนอยู่เนาะครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นสัตว์บ่มักน้ำเฮาก็ต้องคิดในสองแง่ไว้เนาะครับ คือถ้าเพิ่นบ่มักน้ำเฮาก็จะบ่บังคับเพิ่นนะครับแต่คือมื้อนี้ถ้าเพิ่นไปเอง เฮาก็ไปนำเพิ่นอยู่เนาะครับ คันเพิ่นหนาวหรือเพิ่นหยังเฮาปล่อยเพิ่นบ่ออกเฮาสิบ่บังคับหรือบ่ตีเพิ่นออกไปเลี้ยงเนาะครับ เนาะครับนี่ เพิ่นขึ้นคอกได้ ขึ้นบนสูงเนาะครับ ครับนี่ก็จะเป็นแพะพื้นบ้านเนาะครับเลี้ยงง่ายหากินง่ายนะครับ วิถีชีวิต เนาะครับ อันนี้แพะพื้นบ้านของเราก็ได้ นี่ คอกบ่าวอุบลก็จะเฮ็ดเป็นสองชั้นเนาะครับ เพิ่นนี่ก็จะพากันอยู่ข้างบนเนาะครับ บางส่วนก็สิอยู่อันละครับ ชั้นล่างชั้นหยังเป็นซั่นละครับ คอกก็จะเปียกแน่ ฝนสาดทั้งล่างเนาะครับแต่ว่าข้างบนก็จะแห้งปกติเนาะครับ นี่นะครับ ครับถ้ามักคลิปนี้จั่งใดหรือมักคลิปนี้หรืออยากติชมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับ หรือมีไผสนใจแพะพื้นบ้านบ่ครับ ถ้ามีไผสนใจแพะพื้นบ้านก็ ติดต่อมาทาง ไลน์ นะครับ หรือทางเบอร์โทรศัพท์ บ่าวอุบลสิขึ้นไว้ อยู่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เนาะครับ ให้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ ของบ่าวอุบลเนาะครับ นะครับ ชมบรรยากาศ แพะพื้นบ้าน ยามตอนฝนตกนะครับ สำหรับว่าสำหรับความว่าเพิ่นอดทนบ่ก็ บ่าวอุบลก็ยอมรับในระดับหนึ่งอยู่ครับ ส่ำพี่น้องเห็นนี่ล่ะครับนะครับ อดทนอีหลีครับพี่น้อง มาฮอดคอกยังหยอกกันเสยครับบ่หนาวบ่หยัง ขนาดบ่าวอุบลคนไปเลี้ยงบ่าวอุบลยังหนาวเด้อครับ เพิ่นมาฮอดคอกบ่ครับบ่มีหนาวหยังเลยเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ